สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง SabigTv นะ วันนี้ เราก็อยู่กับตัว The Blight สายที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับ ผม จะเล่น The Blight อย่างไรให้เหมือนไมเคิลขั้นหนึ่งนะ เอางงกันละสิเนาะ ผมว่าเนี่ยเราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าผมใช้อะไรบ้างในเกมนี้เนาะ add-on อันแรกครับ บันทึกของวีโก้นะ เวลาเราพุ่งเนี่ย เราจะติดสถานะตรวจไม่พบนะครับ ค่อนข้างจะช่วย jump scare ได้มากๆเลยนะ add-on อันที่สองนะครับ สารประกอบ ยี่สิบเอ็ด นะ หลังจากกระแทกกับ object ต่างๆนะครับ จะทำให้เราเนี่ยเห็นออร่าเซอร์ที่อยู่ในระยะ แปด เมตร เป็นเวลา สาม วินะครับ ส่วน perk อ่ะก็จะมีตามนี้นะครับทุกคน perk อันแรกนะครับ Hysteria นะ ถ้าทำให้เซอร์เจ็บได้ด้วยวิธีใดก็ตามนะครับ เซอร์ทุกคนที่เจ็บอยู่ตอนนั้นนะ จะติดสถานะไม่รู้ตัวเป็นเวลา สามสิบ วินะครับ และมันเนี่ยก็จะมา combo กับ perk คำสาปของเล่นนะ ถ้าแขวนเซอร์ได้นะครับ เซอร์คนนั้นน่ะจะติดสถานะไม่รู้ตัวจนกว่าจะไปพังโทเทมนะ โทเทมเนี้ยจะเปิดเผยออร่าเมื่ออยู่ในระยะ สิบหก เมตรนะครับ และเซอร์คนนั้นต้องเป็นเจ้าของโทเทมนั้นนะครับ ถึงจะพังโทเทมได้เนาะ perk ระเบิดปะทุนะครับ ผมเอามาช่วยถ่วงเครื่องนะ และ perk อันสุดท้ายก็คือกำเนิดแต่เงามืดนะครับ จะทำให้มุมมองการมองอ่ะกว้างขึ้นกว่าปกติ สิบห้า องศานะครับ ผมชอบใช้ perk นี้มากนะ เพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็น perk อื่นก็ได้นะครับ แต่ perk นี้มันช่วยทำให้ผมเล่นง่ายมากขึ้นเนาะ ไปดูกันดีกว่านะครับ ว่า The Blight สายเนี้ย จะเป็นไมเคิลขั้นหนึ่งอย่างไร ลุยครับ สายที่ผมมาเล่นจะเป็นจะเป็นแบบสายไล่ดุๆแล้วก็ jump scare ไปในตัวนะ ฮัลโหลไม่รู้ตัวกันนะทีเนี่ยเพื่อน ทึบเครื่องก่อนนะ สวยครับ อันแน่ พับไม้ตึงๆเพื่อน บุ้ม สวย ติดไม่ <laughs> ติดอันนี้แน่เลยอ่ะ ใครช่วยนะ ติดตรวจไม่พบนะเวลาพุ่งเฮ้ย what ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ อุ้ยไม่ถึง แล้วผมเอาชิ่งเห็นออร่ามานะ โดดไปโดดมา สวย น้องเมฆพุ่งไปกันดีกว่า ว่าเอาเครื่องนี้จนเสร็จวะใครวะ น้องหมวยสวัสดีเพื่อน เนี่ยช่วยละ นั่นนะ เธอจะเชิงหนาใส่เราเหรอเพื่อน อุ้ยไม่ถึง ไม่เป็นไร ค่อยๆไล่ไป เอาหน้าต่างกันแล้ว เอาวัด อุ้ยเพื่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ผมเห็นออร่าไงล่ะน้องหมวย สวยครับ อืม เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวโซนสามเครื่องเอาไม่ได้ มันเหลือเครื่องฝั่งนี้มันเหลือสองเครื่องอะเนาะไม่ได้ละปั่นฉลาดอยู่ครับไม่เป็นไร อืม ลองพุ่งๆไปนะ สวัสดี สวย เฮ้ยเพื่อนเบา โอ้โหปั่นไม่เอาโลกเลย โอ้ย ตาแตก สวยอ่าสวัสดีเดวิด อ้าว เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง พ่อหนุ่มคนนี้เขาติดไม่รู้ตัวนะเฮ้ยบอส อันนะ ออกมาเพื่อนอย่าดื้อ บูม สวย ครับเฮ้ยมีคนแก่ น่าจะเป็นน้องน้องเมคครับน้องเมคไม่เป็นไร ยังไงตอนพุ่งเราก็ติดตรวจไม่พบอยู่แล้ว เนี่ย ก็ผมอุ้ย เห็นออร่าเงี้ย ครับโอเคเพื่อน สวยๆเลย อ้าวยอมไปอีกหนึ่งพับ พังไป อะไรของเขาวะ สวัสดีน้องเมกไปไหนจ๊ะ ก็ผมเห็นออร่าไงล่ะ ใส่นี่มันโคตรเกรียนเลยนะ สวย จี จี นะทุกคน เดี๋ยวรอ สี่เปอร์เซ็นต์ จากพี่เจก่อนเผื่อเขาดิ้นหลุดนะ นี่ไง นี่ไง แม่งเอ้ยผมพูดยังไม่ทันขาดคำนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ มาจริงๆนะทุกคน โอเค อีกรอบเพื่อน จี จี ครับ โอเคครับ ก็อยู่กับด่าน แลคคูซิตี้นะ อ่ะ ลองเล่นดูนะครับ เป็นตาที่สองนะ เอาติด เอา เอา งง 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 <laughs> ติดตรวจไม่พบนะ งงนะ เพื่อนเวลาชิ่งนะ อันนี้เพื่อน ติดฮิตที่เรียได้เนี่ย จัมป์สแกร์แบบสุดๆ โอ้สวย ออกไปข้างนอกเหรอ ไม่ ฉีกไปแล้ว ว้าว เอาเรื่อง สวย ไปนู่นละ หนึ่ง สอง โอเค เครื่องพอโซนได้อยู่แหละ ฉีกไปละ วิ่งยาวเลยวะ สวย ทำให้เขาเล่นยากพอสมควรนะ มันติดตรวจไม่พบเวลาชิ่งอะเนาะ สวย บุญด้านบนเหรอ นึกว่าคนตกใจหมดเลย ปั่นเพลินเพื่อน ติดไม่รู้ตัว เอ้ย ติดตรวจไม่พบนะ โอ้ย ติดฮิตทีเรียแล้วไม่เป็นไรครับ ผมต้องพังบุญตรงนี้ออก โอเค สวย มาแล้วผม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 มาแล้วไงล่ะเพื่อน โอ้ย ตาแตกยับยับเลย ไปไหนแล้วอะ หายไปแล้วหาไม่เจอ ฮิวแล้วด้วยโอ้ยฮิวไวมากเลย อุ้ย อันนี้ไม่เห็นตัวนะฟุกนะเนี่ยช็อตเนี้ย หมาอยู่นี่เพื่อนอ๋อโอเคสวย บูม เดี๋ยวผมโซนตรงกลางนะครับเล่นแบบโซนตรงกลางด้วย มานี่เพื่อน มันจะเห็นออร่าเหมือนในระยะแปดเมตรนะครับ add-on สีเขียวอะ สวย เห็นนะน่ะเห็นบทนะ กดไลค์ว่ะ เอาคนที่โดนไปแล้วเฟสหนึ่งกดไลค์ปล่อยครับไม่เป็นไร ไล่ดีกว่า ชิวๆนะ ตายยาก <laughs> ตายยากตุ๊กตานี้เกะกะจังเอาออก สวย เอ๊ะผู้ใดวะ ผมเห็นออร่านะ ฮัลโหลเอาไปทีนึงก่อนสวย เจ็บกันทุกคนติดที่เรียกันทุกคน สวย ไม่เห็นนะ สวย ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนอ่ะเฮ้ยอ้าวสวัสดีเพื่อน ตายยาก ตายยากตึงๆตายยากตึงๆมีฝั่งนู้นอีกคนหนึ่งอ่ะ วิ่งลงไปแล้วน่ะ อุ้มก็ได้ครับไม่เป็นไร โอ้โหคมคม สุดยอด ปล่อยมาก่อนติดที่เรียไปเพื่อนมีคนอยู่ด้านขวาด้านขวาเนี่ย สวย มานี่น้องเอดา ไหนจ๊ะ โอ้ตายยากทันด้วยสวยไม่เป็นไร อ้าวเธอฉีกอย่างนี้เรียบร้อยนะเพื่อน บูม สวย โอ้ตายยากคมกิบ ไม่เป็นไร ทึบเครื่องก่อน อ่านะทำอะไรพ่อหนุ่ม นั่น อีกคนนึงเขาติดไม่รู้ตัวกันหมดเลยนะเนี่ย เนี่ยไม่งั้นเขาไม่มากระจุกกันตรงนี้หรอก เนี่ยสวย ฟุบบูมโอ้สวย สุดยอด สวย ก็ผมเห็นออร่ายังไงล่ะ อ่าน้องเอด้าทำอะไรอ่ะเพื่อนก็เห็นออร่าไงล่ะ <laughs> อ่าสนุกอ่ะสายนี้สนุกนะครับแต่เล่นยากนะถ้าเล่นตัวมันไม่ได้อ่ะ บูม สวย ติดตรวจไม่พบอีก อยู่ไหนจ๊ะเพื่อน อืม มันตรวจไม่พบมันก็ดีนะครับ ติดไม่รู้ตัวนะตอนนี้แต่เขายังไม่มีใครแกะโทเทมผมสักอันเลยอะ เราแบบแอบแอบมองเธออยู่นะจ้าได้นะเนี่ย อันนี้ สวัสดี อุ้ยไม่โดน ไม่เป็นไร จุดบุญปล่อยครับปล่อยให้จุดไป สวยเอายังไงน้องเอด้า ลงไปข้างล่าง บุ้ม สวย โอเคสวยครับเราสองคนเนาะ ผมว่าน่าจะ บุญฝั่งนี้ปะไม่ฝั่งนี้ก็ฝั่งนู้น ไม่เป็นไรเขาติดไม่รู้ตัวครับ เดินไปเลยชิวๆ เครื่องนอกเครื่องนอก จะเสร็จแล้วด้วย ไปดีเพื่อน วัดบั๊กเหรอ เฮ้ยมันบั๊กนะเนี่ย <laughs> เออเพื่อนสู อ้าวยังไม่รู้ว่ายังไม่รู้ตัวไงติดไม่รู้ตัวไง โอ้ยตาแตกอีกแล้วเพื่อน เป็นตัวแรกที่จำสแกร์ได้นะสายนี้ ดีเลย ไปไหน สวย ติดที่ที่เลียนะเพื่อน โอเค เดี๋ยวเล่นจิตวิทยาเขาหน่อย เฮ้ย กดผิด อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรกดผิดนะเมื่อกี้ลั่นไปกดผิด อะไรกันไปชิวๆทุกคน ว้าว ข้างนอกเหรอ ไม่เป็นไรให้เขาไล่ไปครับ เอ้ยให้เขาพับไปนะ โอเคสวย ปล่อยนอนนะ ขอหาอีก ขอหาเควนตินก่อนครับ ผมมีชิ่งเห็นออร่า ถ้ามันถ้าเขาอยู่ในรัศมีผมก็เล่นง่ายครับ อันนี้เขาไม่รู้ตัวปะ ขอดูก่อนนะ จุดบุญ เฮ้ย บุญอยู่ตรงนี้ เนี่ย พ่อหนุ่มไม่รู้ตัวใช่ไหม มา มานี่มา สวยๆครับ อันนี้ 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 อู้ สวยๆเพื่อน เฮ้ย อู่โดนได้ไงวะ ปลายมันพอดีเลย มานี่เพื่อนไปไหนจ๊ะ ใจเย็น อ๋อ ดิง ดิง เอ้ย ชิงติ เอ้ย ชิงอะไรล่ะ ดิ ไอ้พุ่งตีด ไม่เป็นไรครับ เขาลงไปละ ผมว่าน่าจะไปแตะเพื่อนนะ ทรงนี้ ไม่เป็นไรครับ ผมตามติดๆอยู่แล้ว แต่ เอ้า ไปไหนอะ อ๋อ อยู่นี่ ว้าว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 สวย โอ้ แต่ยาคม อุ้ย จะแบบกะจะตึกนิดนึงกันซะหน่อยไม่ทันไม่เป็นไรครับ เขาตายยากไปแล้วเนาะ มี มีโทเทมด้านบนนะ โอเค น่าจะฮิวครับ เควนติน บนเนี้ย บนเนี้ย อันนี้น่าจะติดไม่รู้ตัวอยู่เนาะ เดี๋ยวถ้าหาไม่เจอจริงๆผมจะอุ้มนะ ถ้างั้นไม่เสียเวลาด้วย ไปลงไปลุไปลงไปอุ้มแท็บกันดีกว่านะ อ่า อยู่ห้องนี้ปะ อยู่ห้องไหนวะ ห้องนี้ห้องนี้ วันนี้เพื่อน ตุ๊กตาเหรอ ไม่ใช่นะ เขาอยู่ไหนอ่ะเขาน่าจะปล่อยตายนะผมคิดว่า โอเคปล่อยตายไม่เป็นไรครับ เดี๋ยววัดใจดู ถ้าเขาเจอหลุมก็ให้เขาลงไม่เป็นไรนะ ถือว่าได้ใช้ทุกอย่างละ อ้าวหลุมอยู่นี่เหรอ อ้าวสวยๆดิเพื่อน หลุมอยู่นี่กับประตูอยู่นี่เหรอเอ้ยถ้าทนได้นะผมชอบผมชอบประตูเกิดแบบนี้นะครับ ประตูเกิดฝั่งนี้กับตรงเนี้ยมัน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 เดินง่ายนะ น่าจะไม่ทันแล้วปะ ที่อย่างนี้น่าจะไม่ทันแล้วครับ น่าจะตายเนาะ อ๋ออยู่นู่นเหรอ โอเค จีจีครับ โอเคครับ ก็จบกันไปสำหรับเกมเมื่อกี้นะ ผมคิดว่าสายเนี้ย ค่อนข้างจะเหมือนไมเคิลขั้นหนึ่งแต่เคลื่อนที่ไวเลยนะครับสายนี้ add-on นี้ก็ช่วยทำให้เราตรวจไม่พบเวลาชิ่งนะ และชิ่งนี้ก็จะเห็นออร่าในระยะ แปด เมตรอีก อันนี้ถ้าเราตีปกติได้หรือตีด้วยใช้ skill เขาก็จะติดแบบติดสถานะไม่รู้ตัวอีก สามสิบวินะ ค่อนข้างเซตเนี้ยค่อนข้างจะเล่นสนุกมากครับ แล้วมันก็มี perk ถ่วงเครื่องเนี่ยอันนึงคือระเบิดปะทุเนาะ ส่วน perk เกิดเกิดแต่เงามืดเนี่ยผมใส่นะครับ เพราะว่ามันทำให้เล่นง่ายมากขึ้นเนาะ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะ สวัสดีครับ